ไหวไหมวะเนี่ย เบนยามินเซสโก้นะครับน้องบ่าวอีกคนหนึ่งที่ ผมส่งกำลังใจให้เขานะอยากจะให้เขากลับมามีผลงานที่ดีอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเล่นไปเล่นมานะครับโอ้โหเบนยามินเชสโก้ดูทรงแล้วนะครับโอ้โหอาการหนักกว่าฮอยลุนซะอีกนะครับ คือสถิติในการลงเล่นของเซสโก้ครับถ้า ดูจากเว็บไซต์ทางการพรีเมียร์ลีกณเวลานี้ครับลงเล่นไป16นัดในพรีเมียร์ลีกยิงไปเพียงแค่2ประตูเท่านั้นนะครับแล้วก็ทำ1แอสซิสต์ ครั้งสุดท้ายที่น้องบ่าวเบนยามินเซสโก้ยิงได้ครับย้อนกลับไปโน่นเลยครับ4ตุลาคมเกมที่แมนยูชนะซันเดอร์แลนด์ไป2-0นะครับวันนั้นยิงได้1ประตูแล้วก็ประตูแรกที่ยิงได้ในพรีเมียร์ลีกก็คือเกมที่แมนยูบุกแพ้เบรนท์ฟอร์ด3-1วันนั้นน้องบ่าวก็ยิงได้นะครับหลังจากนั้นมาครับลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกมาโอ้โห นี่13เกมแล้วนะครับที่ไม่ยิงในพรีเมียร์ลีกมาครับสำหรับเบนยามินเซสโก้ฟอร์มการเล่นนี่ถือว่า น่าเป็นห่วงเพราะว่าถ้าเข้าไปดู ฟอร์มการเล่นนะไอสถิติอะไรต่างๆนะครับยิงได้2ประตู การจ่ายบอลสำเร็จเขาจ่ายบอลสำเร็จไปนี่188ครั้งสำเร็จไปเพียงแค่ 69% นะครับถือว่าจ่ายบอลไม่แม่น ส่วนที่ผมตกใจนะครับนั่นก็คือโอกาสในการยิงในกรอบเขตโทษนะอันนี้เว็บไซต์อย่างเป็นทางการพรีเมียร์ลีกขึ้นมาครับมีโอกาสยิงในกรอบเขตโทษไปเพียงแค่11ครั้งเท่านั้นครับโหมึงเล่นยังไงวะ16เกมมึงมีโอกาสยิงในกรอบเขตโทษแค่16ครั้ง นั่นหมายความว่าค่าเฉลี่ยครับเล่นมา16เกม หาโอกาสยิงในกรอบเขตโทษไม่ถึง1ครั้งต่อ1เกมนะครับเนี่ยขึ้นมา Shot on Target Inside the Box มีโอกาสแค่11ครั้งน่ากลัวนะน่าตกใจมากๆนะครับถือว่าการหาโอกาสยิงในกรอบเขตโทษหาได้น้อยมากครับเบนยามินเซสโก้ แล้วก็การสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษมีเพียงแค่ 45% จาก16เกมตกใจมากผมเห็นตัวเลขนี้นะครับ ส่วน เรื่องการครองบอลนะครองบอลสำเร็จนะครับอยู่ที่ 22% โอ้โหหนักมะอันนี้คือเป็นสถิติที่ไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็ล่าสุดครับถ้าเราดูในเกมที่เขาเจอกับลีดยูไนเต็ด ทั้งเกมครับ เซสโก้ นับเป็น ที่เขามีประโยชน์กับทีมนะครับอ่ะครั้งหนึ่งที่จำได้เมื่อวานนี้เป็นบุญตามากที่แมนยูเต็ดครับสามประสานเกมรุก เล่นร่วมกันและได้ประตู เซสโก้จ่ายบอลให้กับเซิร์กซี่เซิร์กซี่จ่ายต่อไปให้กับมาทิสกุนยาแล้วก็ยิงเข้าไปนั่นคือครั้งที่ทำได้ดีมากๆส่วนครั้งที่2ที่ทำได้ดีนะครับก็มีจังหวะการ จ่ายบอลเนาะจ่ายบอลไปให้กับเซิร์กซี่แล้วก็เซิร์กซี่จ่ายต่อไปให้ กับ แพทริกดอกูถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็จังหวะสุดท้ายเป็นจังหวะที่มัทธิวส์คุนย่ายิงไปชนเสานั่นก็คือที่เขาเป็นประโยชน์ ส่วนอีกหนึ่งครั้งนะครับจังหวะที่เขาได้ยิงโล่งๆจากลูกเปิดเข้ามานะครับแล้วก็จังหวะยิงมันก็ควรจะเป็นประตูครับแต่ว่าจังหวะยิงโอ้โหเซิร์กซี่ไหลมาอย่างงามนะเซิร์กซี่เล่นกับคุณย่าคุณย่าจ่ายต่อไปกับเซิร์กซี่เซิร์กซี่ตบกลับมาให้กับเซสโก้ คือมันต้องยิงให้เข้าแล้วครับไอ้ประตูที่ยิงคนเดียวในกรอบเขตโทษไม่มีใครมาประกบแต่ว่ายิงออกเฉยนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากในเวลานี้สำหรับเบนยามินเซสโก้นะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะว่า มันเป็นผมว่าน่าจะประกอบกันนะความมั่นใจของตัวนักเตะด้วยที่ฟอร์มการเล่นไม่ค่อยดีแล้วก็แบกค่าตัว 76.5 ล้านยูโร แล้วก็เป็น นักเตะตัวความหวังแฟนบอลปีศาจแดงด้วยเข้าใจแรงกดดันแหละครับแต่ว่าถ้ามันจะเป็นตัวท็อปจริงๆไอแรงกดดันพวกนี้ครับคุณก็ต้องผ่านมันไปให้ได้ 2 ก็คือตัวกุนซืออย่างรูเบน อโมริมนะครับคือเขาเองได้กองหน้าระดับนี้มายังไงก็ต้องรีดฟอร์มเก่งออกมาให้ได้แต่ว่ารูเบน อโมริมก็ยังไม่สามารถรีดฟอร์มเซสโก้ออกมาได้นี่แหละก็เป็นสิ่งที่น่าตกใจ ถามว่าไอเซสโก้มันแย่ขนาดที่มันควรจะเป็นแบบนี้ไหม ถ้าเราดูจากสถิติที่ผ่านๆมานะ ย้อนกลับไปตอนที่เล่นอยู่กับ เรดบูลซาลบวก 79 เกมยิง 29 ลูกแล้วก็ทำไป 11 แอสซิสต์โอเคอาจจะเป็นสถิติที่ไม่ได้ดีเท่าไหร่นักแต่ว่ามันก็มีส่วนกับทั้งการยิงแล้วก็การแอสซิสต์ ก็ถือว่ามีส่วนกับ 40 ประตูจาก 70 เกม 2 นัดอย่างน้อยๆก็ต้องมีสัก 1 แอสซิสต์หรือไม่ก็ 1 ประตูก็เป็นสถิติที่ไม่แย่นะ แล้วตอนอยู่ RB Leipzig 87 นัดยิง 39 แล้วก็ทำ 8 แอสซิสต์ 87 นัดมีส่วนกับประตูของไลซิก 47 ลูกก็ถือว่าสถิติเหมือนกับตอนอยู่กับเรดบูลซาลบวกแล้ว2เกมอย่างน้อยก็ต้องยิงหรือไม่ก็ต้องจ่าย อย่างแน่ๆ1ลูกนะครับ แต่กลับกลายว่ามาอยู่แมนยูไนเต็ดครับ อันเนี้ยเล่นพรีเมียร์ลีกไป16เกมยิง2จ่าย1รวมทุกรายการครับเล่นไป17นัดยิง2จ่าย1โอ้โหอาการน่าเป็นห่วง เสียวเหลือเกินนะครับ ว่าจะเป็นราสมุสฮอยลุน2นะครับดีไม่ดีผมว่าตอนเนี้ยถ้าวัดกันนะครับผมว่าก็ อาการนี่หนักกว่านะอารมณ์เหมือนคล้ายๆว่าเหมือนเราแถมตัวฟรีๆให้กับคู่ต่อสู้ไป1คนเลยครับเวลาเซสโก้ลงเล่นนะครับ คือเล่นทั้งเกม ประโยชน์กับทีมมันแทบจะไม่มีเพราะพักบอลก็ไม่ได้ แล้วก็ ประโยชน์กับทีมการ สร้างความกดดันให้กับแนวรุกฝั่งตรงข้ามก็ไม่ได้สร้าง Impact ได้ขนาดนั้นนะครับก็เป็น ปัญหาที่ต้องแก้โดยด่วน ซึ่ง ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่า รูเบน อโมริมจะทำอย่างไรหรือไม่ถ้าไม่ใช่อโมริมแล้วนะครับกุนซือคนใหม่ที่จะเข้ามา จะทำอย่างไรให้กับ เบนยามินเซสโกที่จะเรียกฟอร์มเก่งกลับมาให้ได้ เอาเป็นว่าไม่ต้องเก่งขนาดไหนแล้วครับเก่งให้อยู่ในระดับเดียวกับตอนที่อยู่ทีมเก่าอย่างแอร์เบไลซิกอยู่หรืออยู่กับทางเรดบูลซาบวกครับถ้าทำได้แค่นี้ ผมว่า เปอร์เซ็นต์การ ได้แต้มของแมนยูไนเต็ดนะครับมันก็จะมากขึ้นหลายเท่าตัวด้วย นี่ก็เป็นปัญหาที่กุนซือคนใหม่หรืออโมริมก็ต้องแก้ให้ได้นะครับก็ ที่พูดคลิปนี้ไม่ใช่อะไรครับมันเป็นห่วงนะเป็นห่วงมากๆแล้วก็ดูจากสถิติแล้วอาการไม่ค่อยดีนะ เนี่ยผมตกใจกับตัวเลขผมย้ำอีกทีแล้วกันนะตัวเลขที่มันมีโอกาสยิงในกรอบเขตโทษเพียงแค่11ครั้งนะครับจาก16เกมที่ลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกมันต้องพัฒนาโดยด่วนเลยนะไอ้เรื่องของการสร้างความกดดันแนวรับฝั่งตรงข้ามมันต้องมีมากกว่านี้นะครับอ่ะก็ ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวมาดูนะว่าเบนยามินเซสโกจะ ไปได้ไกลขนาดไหนกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับมีอะไรอยากจะพูดถึงเบนยามินเซสโกบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับสุดท้ายฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะครับแล้วอย่าลืม 31 มกราคมถึง 1 กุมภาพันธ์นี้นะครับมีงานกอล์ฟไอคอนนะครับแล้วก็เป็นสุดยอดนักเตะนี้มาเตะทั้งนั้นเลยครับไม่ว่าจะเป็นเนมันยาวีดิชไมเคิลคาริกรุดกุลลิตกาเบรียลบาติสตูตาเชฟเชนโกและอีกหลายต่อหลายคนครับใครอยากจะไปสัมผัสเจอนักเตะเหล่านี้ด้วยตัวเองนะครับก็ไปเจอกันได้แล้วก็วิธีร่วมสนุกง่ายๆครับไปได้เลยครับที่ FC ออนไลน์ครับในหน้าเพจนะครับหากใครสนใจก็ไปร่วมสนุกกันได้มีแจกบัตรรวมกว่า 1,000 ใบหากใครสนใจก็อย่าลืมไปลุยกันนะกับทาง FC ออนไลน์นะครับ